วง Treasure ศิลปินไอดอลเกาหลีได้มากีการมาไทยและแสดงสดแต่นอกจากเพลงของตัวเองทางวงได้เต้นเพลงดังจากศิลปินของไทยเพลงนั้นคืออะไร
มากตอนนี้ Treasure นี่เป็นวงผู้ชายมีสมาชิกเยอะๆหน่อยแล้วเขาเพิ่งมาเล่น
ต้องถามว่า blank ไหม blank กำลังถามว่าจะเดายังไง
เดาไง
เพลงนั้นต้องเป็นเพลงเต้นของไทยและถ้าจะเอาแบบ ให้มันแบบท่าจำก็ต้องดังมากท่าเต้นนั้น
เขามาเล่นวันไหนออสขอวันที่
น่าจะสาม ไม่สาม สามป่ะวันที่สามป่ะ
3 เมษา
เพลงดังกับศิลปินดังของไทยนะเพลงดังกับศิลปินดังนะโฟอีป่ะ
เพลง
วัดปะล่ะ
กูเฉลยไปมึงร้องไห้แน่เลย
เอ้ยโห เอาเรื่องว่ะเฮ้ยผมว่ามีหลายคนเลยเนี่ยแต่ดูแบบ inner เต็มทุกคนเลยเดี๋ยวต้องไปตามแหละมีใคร main วงนี้ไหมเนี่ยคนดูเราลองเมนมาหน่อย
น่าจะมี
ลองเมนมาหน่อยลองเมนมาหน่อย
เพราะว่าคนชอบเยอะ
เออ
แจ๋วนะเลือกเพลงก่อน
เอาเรื่อง